ฮะเซ็งว่ะ นัดแรกก็เล่นกูซะแล้ว บาร์เซโลนาประเดิมยูฟ่านัดแรกด้วยความพ่ายแพ้ ซึ่งนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของบาร์เซโลนาก็คือการต้องบุกไปเยือน อาร์ เอส โมนาโกนะครับ ซึ่งเกมนี้บาร์ซ่าก็จะขาดดานิโอโมเนาะนักเตะใหม่ที่เพิ่งมีอาการบาดเจ็บไปนะครับ แต่โดยรวมตัวหลักหลายๆคนก็ยังอยู่นะครับอ่ะเกมนี้เริ่มเกมมาเนี่ยบาร์เซโลนาถือว่ามาดีเลยนะ ครองเกมได้เหนือกว่าอะไรเงี้ยแต่พอถึงนาทีที่สิบเท่านั้นแหละครับนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเมื่อกัปตันทีมอย่างเทสเตเกนไปวางยารุ่นน้องอย่างเอริกาเซียซะงั้นนะครับที่อื่นมีให้จ่ายตั้งเยอะตั้งแยะไม่จ่ายนะครับไปจ่ายให้นักเตะที่ถูกกดดันอยู่นะครับก็เรียบร้อยสิครับเอริกาเซียจะไปต้องตัดเกมโดนใบแดงไล่ออกไปนะครับตั้งแต่นาทีที่สิบเลยนะครับแล้วแบบโดนแดงตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ช่วงเวลาที่เหลือเอาไงเนี่ยโอ้โหเหนื่อยสิครับแบบนี้แล้วทีเด็ดของแผนฮันซี่ฟลิกก็คือการให้นักเตะเนี่ยวิ่งไล่ pressing กดดันคู่แข่งไปถึงแบบผู้รักษาประตูเลยเนาะแล้วพอโดนแดงแบบนี้มันก็ทำไม่ได้แล้วสิครับผู้เล่นน้อยกว่าโดนเขาต่อบอลใส่ก็จบเลยเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นไปสูงขนาดนั้นไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าต้องถอยลงมาต่ำหน่อยนะครับเพื่อให้มัน balance กับนักเตะที่หายไปบอกเลยครับว่าเสียหายเนาะก็เล่นแบบเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เนาะผู้เล่นมันเสียไปคนนึงแล้วระบบมันก็โอ้โหไปหมดเลยครับต้องแก้กันแบบเฉพาะหน้าเออเอาเท่าที่ได้นะครับคือถ้าเกิดผมเป็นฮันซี่ฟลิกนะรอบหน้าอะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจังหวะมันแบบแบบนี้เลยนะครับผมจะติวนักเตะว่าเฮ้ยจะไปตัดฟาวนะอย่าพึ่งแบบเสียสละตัวเองใบแดงอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยให้มันไปดวลกับโกเลยถ้าไม่เข้าเราโชคดีแต่ถ้าเข้าก็เออช่างมันผู้เล่นยังเท่ากันเรายังสามารถเล่นเกมของตัวเองได้แผนเรายังไม่เสียเราเอาคืนได้แน่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นท้ายเกมก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ต้นเกมก็เอ้ยอย่าพึ่งนะมึงอย่าใจเย็นๆอย่าพึ่งเสียสละตัวเองนั่นแหละครับคือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นผมก็น่าจะติวนักเตะแบบนี้แหละผมเล่นเกมอ่ะช่วงต้นเกมผมไม่ไม่ค่อยเสียบนะเดี๋ยวโดนใบแดงแล้วมันเล่นยากช่วงที่เหลือแต่ช่วงท้ายเกมเนี่ยโอ้โหเสียบยับเลยนะครับถ้าหลุดแบบเนี้ยอ่ะประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดผมสามารถติวนักเตะได้เนาะแต่เอาจริงๆนะเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ควรมีอะไรแต่แรกแล้วครับตั้งแต่เทสเตเกนเนาะถ้าเกิดแบบเมื่อจ่ายดีๆปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขามันก็ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกแล้วเนาะแต่ก็นั่นแหละครับพลาดเต็มๆนะครับสำหรับเทสเตเกนกัปตันทีมด้วยวันนี้ดูเบอร์เบอร์นะสกัดพลาดหลายครั้งเลยแล้วชกบอลก็ชกไปข้างหน้าแต่บอลเนี่ยแป๊ดไปข้างหลัง <laughs> เออก็ต้องตั้งสติหน่อยนะครับสำหรับเทสเตเกนแต่ก็มีจังหวะเซฟหลายจังหวะอยู่เนาะแต่ความผิดพลาดเนี่ยมันเยอะกว่านะครับและหลังจากที่บาร์ซ่าโดนแดงเหลือแค่สิบคนถัดมาอีกไม่นานครับอีกประมาณหกนาทีเองอะบาร์ซ่าก็ถูกโมนาโกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับงานหยาบเลยทีนี้เหลือผู้เล่นน้อยกว่าแล้วยังมาถูกขึ้นนำอีกเอาไงล่ะทีนี้ <laughs> แต่ถ้าว่าฝั่งบาร์ซ่าก็ได้เด็กเทพอย่างลามินยามาลนะครับยิงตีเสมอให้กับทีมในนาทีที่ยี่สิบแปดยิงสวยด้วยนะครับเออเป็นประตูแรกของเขาใน UEFA Champions League ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเกมนี้ชนะเนี่ยเขาก็น่าจะถูกพูดถึงมากกว่านี้นะครับแต่แพ้เนาะคนก็ไปโฟกัสจุดอื่นมากกว่าอย่างเช่นเทสเตเกนเนี่ย เกมนี้รับเต็มครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับบาร์ซ่าที่เหลือสิบคนก็พยายามทำเกมสู้กับโมนาโกเนาะซึ่งสู้ได้ด้วยนะครับไม่ได้ดูเสียเปรียบด้วยดูเหมือนผู้เล่นเท่ากันเลยอะหลังจากนั้นก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับพอเริ่มครึ่งหลังมาช่วงต้นครึ่งหลังบาร์ซ่าก็ยังสู้ได้เหมือนเดิมนะครับทำเกมเข้าใส่แล้วมีโอกาสเยอะด้วยนะครับแต่จังหวะสุดท้ายมันขาดขาดเกินเกินไปหน่อยเนาะน่าเสียดายอะราฟินยาก็มีโอกาสเยอะนะเกมเนี้ยนั่นแหละครับบาร์ซ่าก็พยายามช่วยกันสู้เต็มที่ครับช่วยกันวิ่งไล่ช่วยกันแย่งบอลต่อบอลกันทำชิ่งกันก็สุดๆแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับฝั่งโน้นมันผู้เล่นเยอะกว่าเนาะก็ทยอยเปลี่ยนลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วมีช่วงหนึ่งใส่เป็นศูนย์หน้าสองตัวเออนี่มันเกินจะต้านจริงๆครับและแล้วสุดท้ายฝั่งโน้นก็หลุดมานะครับโล่งๆเลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับยิงอัดใส่เทสเตเกนเลยเนาะยิงแบบแรงๆอ่ะสุดท้ายบอลก็เข้าโกไปนะครับก็ทำให้โมนาโกแซงนำเป็น สองหนึ่ง ก็เกินจะต้านแล้วจริงๆเนาะช่วงเวลาที่เหลือฮันซี่ฟลิกก็พยายามเปลี่ยนตัวสำรองลงไปนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะผู้เล่นชุดแรกเนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะจัดลงได้แล้วเนาะก็นั่นแหละครับตามสภาพแหละครับจบเกมบาร์ซ่าแพ้หนึ่งต่อสอง ซึ่งเกมนี้ผมก็คิดว่าเหล่านักเตะบาร์ซ่าที่อยู่ในสนามเนี่ยสู้กันสุดๆแล้วครับและผมชื่นชมนะแพ้แบบสู้เต็มที่แล้วอ่ะและแบบสู้ได้ด้วยนะครับขนาดผู้เล่นน้อยกว่าแล้วรูปเกมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับขนาดไม่เป็นเกมของตัวเองด้วยก็นั่นแหละครับไม่ว่ากันนะครับยังมีอีกหลายนัดให้ลุ้นแต่ก็อย่าเป็นแบบนี้อีกนะโดนแดงตั้งแต่ต้นเกมอ่ะและเทสเตเกนก็นอนหลับให้เยอะๆนะ <laughs> วันนี้ดูเบอร์เบอร์ก็ไม่ว่ากันก็แค่รอตลาดเปิดแค่นั้นเองอืมอ่ะสุดท้ายครับดูตารางคะแนนปัจจุบันบาร์ซ่าก็อยู่อันดับยี่สิบสองนะครับศูนย์แต้มประตูได้เสียลบหนึ่งถ้าเกิดอยู่อันดับยี่สิบสองนี้เนี่ยเฮ้ยบาร์ซ่ายังได้ลุ้นรอบเพลย์ออฟนะ <laughs> ดีไม่หล่นลงไปแบบอันดับท้ายๆนู่นอ่ะไม่งั้นโดนล้อตายเลยนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยใกล้ๆแมนซิตี้กับอินเตอร์ก็โอเคอยู่ <laughs> อ่ะก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วทุกคนครับคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของบาร์ซ่าในเกมนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน